เดี๋ยวจะเข้าจอดที่สถานีห้วยทรายเหนือครับ อยู่บนขบวนสองห้าห้านะครับ ธนบุรีหลังสวนครับ ห้วยทรายเหนือครับ ห้วยทรายใต้ครับ เนี่ยนั้นที่พี่มาลง <laughs> ใกล้ถึงหัวหินแล้วครับ วันนี้ทำเวลาดีนะครับ วิ่งตามเวลาตลอดเลยครับ หัวหินครับ ลงรถครับ
ที่จะลงที่สถานีหัวหินก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา มาดูครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวน ขอติดตามชีวิตประชาชนวัน ที่ตัวเองและที่แชร์โดยสื่อใจไฟ ของธนบุรีสู่หลังสวน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่านกรุณาสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ตลอดเวลาที่ใช้บริการอยู่บนขบวนรถ
สถานีต่อไปก็สถานีหนองแกครับ
และก่อนเข้าบริเวณพื้นที่สถานี ตรวจวัดอุณหภูมิและจุดคัดกรอง
สี่ไม่กิ๊บเลยครับ
แสกนคิว อาร์โค้ดไทยชนะ
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
เว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์และหลีกเลี่ยงการสัมผัสจุดที่เป็นพื้นผิวสาธารณะเช่นขอบหน้าต่างหรือราวบันได สถานีรถไฟหัวหินในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณและณโอกาสนี้ค่ะ
รอเวลาออกอีกตามเคยครับ วันนี้วิ่งประคองเวลาตลอดเลยครับ ทำเวลาได้ดีมากครับ เดินทางต่อครับ มุ่งหน้าสู่สถานีหลังสวนนะครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าเมื่อออกจากสถานีหัวหินไปแล้วรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองแค ได้มีรถไฟส่วนค่อนข้างออกจากสถานีหนองแค
ตรงนี้มีเหมือนเป็นน้ำตกนะครับ แต่ไม่มีน้ำไหลแล้วครับ นู่นครับสถานีลอยฟ้าครับ เดี๋ยวต่อไปก็สถานีก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนู่นครับ อากาศร้อนมากเพื่อนๆวันนี้ ให้ชมบรรยากาศนะครับ เที่ยงเที่ยงครับตอนนี้ ร้อนสุดๆนี่เป็นร้านกาแฟครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ